ช่วยด้วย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 
อ้าวทำไมกระเป๋าลากไม่ไปฮะเจ้ามาอยู่ในกระเป๋าข้าได้ยังไงเจ้าเด็กน้อยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงมาแอบในกระเป๋าเราทำไมนี่ไม่ใช่ที่เล่นนะนี่มันกระเป๋าเดินทางฉันจะรีบไปเจ้าเด็กน้อยมาอยู่ทำไมตรงนี้
เงียบเงียบสิเงียบเงียบสิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ที่เล่นนะออกไปเลยออกไปเลย
ขออยู่แป๊บเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ฉันจะรีบไปเนี่ยฉันจะรีบเดินทางเดี๋ยวจะตกเครื่องเอา ถอยถอยเลยถอยเลย
ไม่ได้ไม่ได้ขอแป๊บเดียว
เฮ้ยเราเสียเวลามากเลยเด็กคนนี้เป็นอะไรอ่ะหลบไปเลย
อย่าบอกว่าเสียงนั้นเสียงนั้น
มันไม่ใช่ที่เล่นอันตรายนะหนูเดี๋ยวหายใจไม่ออกตายเลยนะ
ขอใจแป๊บนึง
ออกมาเลยเจ้าหนูออกมาเจ้าหนูเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเราทำไม
ไปด้วยอดไปไม่ได้
ฮะ
แล้วเขามาแล้วขอแอบก่อน
ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ไหน เด็กคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว เฮ้ยนั่นไงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ขอแอบตรงนี้ก่อนนะ
นั่นไง วิ่งเข้าไปนั่นแล้วต้องตามเข้าไปไป
เป็นอะไรเนี่ยเล่นกระเป๋าอยู่ได้เจ้าหนู
เมื่อกี้ยังวิ่งมาอยู่ตรงนี้อยู่เลยคลาดสายตาแป๊บเดียวหายไปไหนนะ ต้องไปถามคนนู้นดูแลผู้หญิงคนนั้นเขานั่งทำอะไรอยู่นั่นน่ะ คุณ เห็นเด็กวิ่งมาแถวนี้ไหม
คุณป้าคุณป้าอย่าบอกเขานะ
ฮะอย่าบอกเขาเหรอหนู
ใช่ใช่ใช่เขากำลังจับหนูอยู่
ฮะ จริงเหรอไหนไม่มีเด็กผ่านมาเลยไม่เห็นมีเด็กเลยเก็บขาหน่อยหนูเก็บขาหน่อยหนูโอเคโอเคเดี๋ยวป้าจะช่วยเอง
เอ๊แต่เมื่อกี้เห็นมาเหมือนอยู่แถวนี้นะคุณไม่เห็นจริงๆเหรอเห็นเขาผ่านมาตรงนี้นะคุณแกล้งไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่เห็นจริงๆไม่มีเด็กผ่านมาตรงนี้เลย
คุณทำตัวมีพิรุธนะเนี่ยปฏิเสธแปลกๆนะ หรือว่าเห็นแล้วไม่บอกกัน
หนูเขาเป็นใคร
เขาเป็นโจร
ฮะโจรจับเด็กเหรอเดี๋ยวป้าจะช่วยเอง
ช่วยหนูด้วยนะ
อย่าให้จับได้นะว่าโกหก ไปแล้ว เมื่อกี้ผ่านมาตรงนี้นะทำไมไม่เห็นนะ เห็นวิ่งอยู่หลังอยู่แถวนี้นี่นาจะไปไหนได้ไกลล่ะแต่เห็นหลังอยู่แวบๆนี่นะ อย่าให้จับได้นะ นั่นอะไรอ่ะ
อุ้ยหนูขาออกเดี๋ยวปิดขาก่อนนะเอาแอบไปโอเคโอเคโอเคไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
คุณเมื่อกี้เห็นเหมือนขาอะไรอยู่ตรงกระเป๋าน่ะ
ขาอะไรไม่มีไปเลยไปเลยไม่มี
เห็นเหมือนขาเด็กเลยนะ ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่มี หายไปไหนนะ แต่คิดว่าคุณป้าคนเมื่อกี้แปลกๆนะ
หนูเขาไปแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วลูกออกมาแล้วโอเค เขาไปแล้วเขาไปแล้วปลอดภัยแล้วลูกปลอดภัยแล้ว
จริงด้วย เด็กนั่นไง ไปแอบอยู่ในกระเป๋าออกมาแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุดเดี๋ยวนี้ หันหน้าหนู จับตัวได้แล้ว
ดูกัน
ไหนบอกว่าไม่เห็นไง ว่าฉันเห็นแวบๆหนูแอบซ่อนอยู่นี่นี่เอง
ไปหนึ่ง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ปล่อย
เจ้าโจรหยุดนะปล่อยเด็กนะปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อยเลย
เด็กคนนี้เป็นของฉัน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ปล่อยมือเดี๋ยวนี้ปล่อยมือเดี๋ยวนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าโจร
คุณเป็นใคร
เราจับได้แล้ว
ใครจะมาจับฉัน
นี่คือแพ้จับคุ้ม
ฮะ นั่นบัตรอะไรนะ
บัตรตำรวจครับดูสิ
นี่คือคุณตำรวจเหรอนี่คุณตำรวจจะมาจับฉันได้ไงฉันมีความผิดอะไร
ก็คุณเป็นโจรจับเด็กไง นี่จะดันหนีอยู่
ฮะ นั่นมัน รูปฉันนี่นะนี่คุณตำรวจจับฉันได้แล้วเนี่ย หนีดีกว่า
ไปแล้วไปแล้วจับแล้วจับแล้วจับแล้วเอาปืนแล้วน้องปอนเอาปืนแล้ว
เอาปืนมาให้ตำรวจแล้ว
ไปเลยตำรวจไปจับได้เลย
ได้แล้วคุณตำรวจ
ตำรวจจับให้ได้เลยนะตำรวจจับโจรให้ได้เลยนะ จับแล้วมัด
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ไปแล้วไปแล้วตำรวจยิงขาเลย
แย่จริงก็จับฉันไม่ได้หรอกฉันวิ่งเร็วที่สุดเลย เฮ้ย ดูนี่ แน่จริงก็ตามฉันมาสิ ฮ่า รอดรู้แบบฉันได้ไหมโอ้ no แย่แล้วตูดฉันก้นฉันติด ก้นฉันติด เอ้ย ก้นนั่นก้นฉัน ฉันต่อใช่ไหมล่ะฉันหนีต่อละ แน่จริงก็จับฉันให้ได้
หนีไม่ได้หรอก
คิดว่าฉันหนีไม่ได้เหรอ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ไปแล้ว แน่จริงก็จับฉันให้ได้ดิ
อ้าวจับได้แล้วมัดมือเลยมัดมือเลยมัดมือเลยตำรวจน้อย
ยอมแล้วฉันยอมแล้ว
คุณโจ้เคยมีมานานแล้วนะวันนี้จับได้แล้ว
ผลสุดท้าย ตำรวจก็ต้องชนะโจรอยู่เสมอนะครับ ไม่น่าทำความผิดเลยเรา คุณตำรวจล็อกเลยเหรอ ให้อภัยไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ คราวหลังห้ามมาจับเด็กนะ
ใช่สิ ฉันจับเด็กฉันเลยต้องโดนถูกจับ โอเคครับวันนี้เป็นเพียงละครสั้นนะครับการที่วิ่งไปซ่อนแอบในกระเป๋าไม่ควรทำนะครับเพื่อนๆอาจขาดอากาศหายใจได้เลยนะเพื่อนๆ
ถ้าเพื่อนๆจะขอเสนอนะเพื่อนๆ
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ฝากหน่อยนะ
ฝากกด
ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้ำเปิดด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันนี้ทำไมตำรวจปื้มไม่มาล่ะครับ
ตำรวจปลื้มติวเยอะ
ตอน
มันนอนปื้มจิ๋วเยอะนอนหลับ
เหนื่อยแล้ววันนี้พี่ปื้มเหนื่อยครับเลยมาเล่นกับน้องโปรดนะ
โอเค
รับรองคลิปหน้าเจอกับพี่ปื้มแน่เลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย